นั่นไงอยู่นั่นไปเร็วนั่นไงข้างรถพ่อไปดูเร็ว
ไปไปแล้ว
โอ้ยไปอีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกม Among Us วันนี้น้องทันทันได้รับบทบาทเป็น impostor นะคะทุกคน มาดูกันว่าน้องทันทันจะไล่ล่าตัวสีเหลืองได้หรือไม่ มาดูกับ Among Us สไตล์น้องทันทันนะคะ มามาชมกันว่าทันทันจะไล่ล่าได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ มาดูกันเลย
ไปดูดิแอบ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  เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ ค่อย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  ไปไปแอบไปไปดูดิ มีไหมมีไหม
มีลูก
เฮ้ย
โอ้ฉันแม่
โอ้ย โอ้ยมันหนีไปได้อีกแล้วอืม เดี๋ยวต้องตามล่า นู่นทันนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลังนางฟ้าเร็ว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 นั่นไงอยู่นั่นไปเร็ววู้ จ้าเอ๋เอ้าหายไปไหนเห็นแวบๆหน้ารถแม่วิ่งไปดูเร็วเร็วทันเร็ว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มีไหมมีไหม
ไม่มี
ฮะ เอ้าหายไปไหนอีกแล้ว
ดูที่นี้
อะไรนะ
ไอ้ใต้นี้เปิดขามัน
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่มีไม่
เฮ้ย นั่นไงข้างรถพ่อไปดูเร็ว
ไปไปแล้ว
โอ้ยไปอีกแล้วเหรอโอ้โห ทันหาดีๆอย่าเพิ่งเหนื่อย นู่นแม่หน้ารถแม่เร็วเร็วเร็ว โอ้โหกระตาดวิ่งเร็วๆหน่อยสิ หรือมันกลายร่างเป็นแมวเหมียว <laughs> มันกลายร่างเป็นแมวเหมียวหรือเปล่าเข้าไปดูใกล้ๆเร็วเข้าไปดูใกล้ๆดู ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
จริง
<laughs> ถามเหมียวดิเห็นไหม
เหมียวอยู่ไหน
<laughs> เหมียวไม่ตอบ
เหมียวบอกว่าฉันไม่เห็น
ฉันไม่เห็นแล้วโอเคมันเข้าไปในบ้านทันเร็ว
ไปยังไง
ทันไหม
ไอ้ทันแม่
ตามมันเข้าไปเร็วตามมันเข้าไปไปทางไหนมันไปทางไหน
แล้ว เดินไปถึงแล้วเอาเอาหน้าบ้านอีก
มันไปทางไหนแล้วมันไปทางไหนแล้ว อืมในสวนมีไหม
มันไม่เอามันก็มันเห็นแวบๆหน้าบ้านน่ะ
มันชอบมาแถวๆเนี้ย
เราเห็นแวบๆในบ้านข้างนอกบ้านเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอไปดิมันชอบวง
อันนี้ แม่ครับ
ครับ
หนูเห็นรอยเท้ามันอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้นี่รอยเท้ามันเหรอ
ใช
โอ่้ เฮ้ยทำไมมันมีรอยเท้าอยู่แถวนี้แต่ทำไมหาตัวไม่เจอเนี่ย อืมหรือว่าเราเสียงดังมันเลยรู้ตัวก่อน
อืม
อะไรนะเอาใหม่ชื่อไหม
แม่ เงียบ
เงียบๆใช่ไหม
ใช่
อืม
ตรงนี้ก่อน นี้ก่อน
ตรงไหนตรงไหน
เปิดแอบไปตรงนี้
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
เปิดมาตรงนี้
จริงเหรอ นั่นไงทันหน้ารถพ่อเร็วเดี๋ยวมันไปเร็วเร็ว ว้าเย้ ค่ะสนุกไหมวันนี้ไล่ตาม Among Us
สนุก
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ติดตาม
ติดตา มเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะสำหรับน้องทันทันกับแม่ติ๊กนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ
ติ๊ก นี่ทางซ้ายนะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาตามใหม่นะ Among Us
เย้
เอาสีแดงมั่งนะ
โอเคบาจีดาอ่ะอ่ะอ่ะบาจีดา
ใช้ปืนอะไรใช้ปืนอะไรตาม Among Us อ่ะโอ้ปืนนี้เหรอ
มันเป็นปืนหิมะมันเป็นหิมะ
อ๋อมันเป็นปืนหิมะโอเคบ๊ายบาย
ใช่ไหมมันมีฟองมาด้วย
โอ้มันมีฟองเหรอไหนยิงสิไหนยิงสิยิงไปดิบุ้ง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 
แต่ค้างแล้ว สังเกตตรงนี้มันจะเนี่ยมันขึ้น
อ๋อมีปืนด้วยนะโอเคบ๊ายบายค่ะ
เนี่ยเป็นอีก
อยากเล่นอีกเหรอ
ใช่